สวยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ จะปั่นผลสุกของกระบองเพชร อย่าลืมเอาส่วนนี้ออกนะคะ เนี่ยสติกเกอร์เนี่ยเอาออกด้วย ที่ผิวด้วยค่ะ ต้องเอาหนามออกด้วยนะคะ จะปั่นแค่ลูกเดียว นี่ค่ะ ปั่นทั้งเปลือกเลย นี่ จะเอาไปปั่นนะคะ ส่วนลูกนี้ยังเหลือ นี่คือผลกระบองเพชรสุกหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cactus pear ค่ะ แล้วนี่น้ำในแก้วนี้ปั่นผลหนึ่งค่ะ ผลขนาดนี้ล่ะค่ะ ทั้งแผ่นกระบองเพชรแล้วก็ผลสุกนั้นมีประโยชน์มากๆ ลองเข้าไปดูใน Google นะคะ จะรู้ว่าทั้งแผ่นกระบองเพชรและผลกระบองเพชรนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย น้ำเนี่ยค่ะ นี่ก็มีประโยชน์มาก ที่อยู่ในแก้วนี้ยังไม่ได้ผสมน้ำตาล ยังไม่ได้ผสมน้ำผึ้งเลยนะคะ จะให้เห็นเป็นสีธรรมชาติของเขาก่อนค่ะ นี่นะคะ ปั่นมาแล้ว กระบองเพชรสุกหนึ่งผล เราผสมน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนิดหน่อยไม่งั้นแล้วน้ำหนืดหนืด เวลากรองมันจะน้ำจะกรองไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะหนืดมากเป็นวุ้นหนืดๆเลย คือน้ำกระบองเพชรปั่นหนึ่งผล ยังไม่ได้ผสมน้ำผึ้งเลยนะคะ อยากจะให้เห็นเป็นสีธรรมชาติของเขา สีหวานเย็นน่ากินมากเลย เนี่ยถ้าหากไปทำขายที่บ้านเราอะรับรองขายดีแน่ๆเลยนะคะเนี่ยต้องขายดีจริงๆ โดยเฉพาะคนที่ดูแลสุขภาพรักและเป็นห่วงสุขภาพของตัวเองฮะเขาจะต้องเป็นลูกค้าขาประจำแน่นอน ดูสีสีน่ากิน ถ้าผสมน้ำตาล แล้วก็เอาใส่ในบล็อกที่เป็นก้อนๆเนี่ยค่ะ เข้าไปในตู้เย็นในช่องแช่แข็งจะกลายเป็นหวานเย็นเลยนะคะ ลองไปทำนะคะ นี่ผลเดียว ไม่ได้ดื่มให้ดูนะคะ เพราะว่ายังอิ่มอยู่ งั้นดื่มคำหนึ่งก็ได้ ดื่มคำหนึ่ง โห หวาน นี่ยังไม่ผสมน้ำตาลยังไม่ผสมน้ำผึ้งเลย โอ้ยหวานจังเลยค่ะ มันจะหวานคล้ายๆกับปั่นน้ำแคนตาลูป หวานแบบนั้นเลย ลูกนี้จะต้องเอาไปปั่นอีก หวานอร่อย ที่ครั้งก่อนนั้นปั่นแต่เปลือกค่ะ เอาเปลือกแบบนี้ไปปั่น เนี่ย ปั่นแต่เปลือกมันจะไม่หวาน มันจะไม่เป็นแบบนี้ ปั่นแต่เปลือกนั้นน้ำมันจะหนามากค่ะ แต่อันนี้น้ำไม่หนา คล้ายๆกับเราปั่นแตงโม มัน โหอร่อย คงดื่มหมดนะคะ ดื่มหมดเลย ได้ยินเสียงนะคะ <laughs> ว่าจะเอาผสมน้ำผึ้งไม่ผสมแล้ว ดื่มหมดเลย อร่อย มันหวานเย็นค่ะ ดื่มหมดแน่นอน โหไม่น่าเชื่อเลย มิน่าล่ะคนเขาถึงเอาไปปั่นดื่มค่ะ หมดเลย อีก หมดแล้ว อร่อยจริงๆ นี่ไม่ได้แช่เย็นนะ ถ้าแช่เย็นยิ่งจะอร่อยค่ะ โห อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะคะ บ้านใครที่มีบริเวณ ว่างๆนะคะ มีที่ว่างๆเนี่ย เดินหรือขับรถผ่านกระบองเพชรพุ่มไหนก็ตาม แต่ต้องเป็นแบบพันหูกระต่ายกับใบเสมานะคะ ไม่ใช่ที่เป็นแท่งยาวๆเหลี่ยมๆแบบนั้น ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ แบบนั้นน่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเจอ ที่เป็นแบบพันหูกระต่าย หรือแบบใบเสมานะคะ รีบตัดมาปลูก มันปลูกง่ายมากเลยกระบองเพชรนะคะ แค่ ตัดแผ่นเข้ามา แผ่นนั้นนะจริงแล้วนะคือ แผ่นนั้นนะคือลำต้นของเขา ส่วนหนามนั้นคือใบ ดังนั้นเนี่ยแผ่นที่ตัดมา แต่ไม่ใช่ว่าเอาแผ่นอ่อนๆนะคะ เอาแผ่นที่เขียวเข้มๆนิดนึง เราก็เอาส่วนที่เป็น บอกไม่ถูกเนี่ยค่ะ นี่ถือว่าเป็นแผ่นน่ะ เป็นแผ่นแล้วเราหักเข้ามาเนี่ย เอาส่วนตรงอย่างนี้นะคะ ไปฝังไว้ในดิน แต่ฝังในมุมเฉียงนะคะ รดน้ำแต่อย่ารดมากนะ เพราะ ธรรมชาติของกระบองเพชรจะไม่ชอบน้ำมากค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะงอก งอกแล้วก็จะได้กระบองเพชรเอาไว้เก็บกินในบ้าน พอเขาออกผล กินได้ทั้งแผ่นแล้วก็กินได้ทั้งผล หรือเวลาเดินผ่านพุ่มกระบองเพชรที่คนปลูกเอาไว้เขาไม่เก็บไปกินหรอกค่ะ นั่นแหละไปเก็บมากินเลย ใบแผ่นกระบองเพชร เราตัดหนามออกให้หมดค่ะ มันลองไปดูใน Google นะคะ วิธีตัดหนามกระบองเพชรออกจากแผ่นเขาค่ะ มันไม่ได้ยากเลย แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปย่าง หรือพอย่างเสร็จเอามาหั่นหั่นเหมือนกับหั่นฝักเพกานั่นนะคะ หรือถ้าเราไม่อยากจะกินในเดี๋ยวนั้น คนเม็กซิกันในบ้านเมืองที่อาศัยอยู่นี้นะคะ เขาเอาไปดอง ก็ลองทำดองแผ่นกระบองเพชรนะคะ เอาไปดองได้ เพราะว่าคนเม็กซิกันเขาก็ชอบกินของดองเหมือนกันนะคะ ดองแผ่นกระบองเพชร ส่วนผลกระบองเพชรของที่บ้านเรา คิดว่ามันน่าจะหวานค่ะ เพราะว่ากระบองเพชรนั้นชอบอากาศร้อน อย่าลืมนะคะ ยังไงถ้าหากมีที่ว่างที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย หากระบองเพชรมาปลูกไว้สักกอ ดูแลง่ายด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ สวัสดีค่ะ ถ้าหากใครมีที่ว่าง รีบไปตัดกระบองเพชรมาปลูกเอาไว้ ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย แม้นเขาจะมีหนาม ปลูกไว้ในที่ที่เด็กไม่ไปวิ่งเล่น เป็นชนิดที่เป็นคล้ายหูกระต่าย แล้วก็คล้ายใบเสมาที่เป็นแบนๆนะคะ แบบนั้นน่ะ กินได้จริงๆ รับรองว่ากินได้ ฝรั่งเขายังเคยทำวิดีโอเลยบอกว่า กระบองเพชรพันธุ์หูกระต่ายที่อยู่ในบ้านเราค่ะ เป็นพันธุ์ที่แผ่นของเขาอร่อยที่สุด ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ